你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ复习第七课ทบทวนบทที่ 7 นะคะ生词เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师นะ星期星期星期上星期上星期上星期这星期这星期这星期下星期下星期下星期อ่านตาม老师นะเด็กๆ星期一星期一星期一星期二星期二星期二星期三星期三星期三星期四星期四星期四星期五星期五星期五星期六星期六星期六星期天星期天หรือ星期日星期日真棒公园公园公园故事书故事书故事书最最最看看看真棒ทบทวนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเรามาทำกิจกรรมกัน活动我们看一看อันนี้คือวันพฤหัสบดีคือ星期四หรือ星期五เด็กๆเอามือออกมาจิ้มเลยเป็น星期四หรือ星期五นะคะชี้星期四หรือ星期五นะคะเด็กๆโอเคเรามาลองจิ้มดูว่า星期四星期四โอ้เด็กวิ่งผ่านไปงั้นหมายถึงว่าถูกต้องอันนี้วันพฤหัสก็คือ星期四งั้นเราลองจิ้มดู星期五星期五ก็ไม่ถูกต้อง星期五คือวันศุกร์โอเควันพฤหัสตามเราอีกรอบหนึ่งนะคะ星期四星期四真棒เรามาดูวันศุกร์เมื่อกี้วันศุกร์เพิ่งพูดไปนะคะโอเคเด็กๆเอามือออกมาชี้ข้างบนหรือชี้ข้างล่างอันไหนถูกต้องชี้อันนั้นเลยค่ะเด็กๆโอเคเรามาดูอันข้างบนก่อนนะคะข้างบนอ่านว่า星期六星期六不对ไม่ถูกค่ะ星期六ไม่ถูกงั้นก็ต้องเป็น星期五星期五คือวันศุกร์โอเค星期五真棒งั้น星期六ก็เป็นวันเสาร์โอเค真棒เรามาดูวันเสาร์มาแล้ววันเสาร์เมื่อกี้เราป้ายให้เลยค่ะเป็น星期六หรือ星期日นะคะวันเสาร์ลองดูข้างบนนะคะ星期六星期六也วิ่งผ่านไป星期六คือวันเสาร์นะคะ星期日不对星期日คือวันอาทิตย์โอเควันเสาร์อ่านตามเรารอบหนึ่งนะคะ星期六星期六真棒เรามาดูวันอาทิตย์มาแล้วนะคะเด็กๆวันอาทิตย์วันอาทิตย์คือ星期天หรือว่า星期一星期一คืออาทิตย์ที่แล้วเล่นไป星期一คืออะไรนะจำได้ไหมคะโอเคงั้นเรามาดู星期天ก่อนนะคะ星期天星期天星期天อุ๊ยผ่านไป星期天ก็คือวันอาทิตย์งั้นเรามาดู星期一星期一星期一不对星期一不对งั้น星期一คือวันจันทร์ <laughs> โอเคอ่านตามเราชนะคะวันอาทิตย์星期天星期天星期天真棒เก่งมากเลย โอเค说一说เด็กๆ ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 47 นะคะ หน้าที่ 47 เรามาฝึกสนทนาการ หน้าที่ 47 นะคะ 47说一说โอเค跟老师读อ่านตาม老师นะ今天星期几今天星期几อ่านตาม老师นะเด็กๆ今天星期几แปลว่าวันนี้วันอะไร โอเค ดูว่าเด็กๆตอบว่ายังไงนะคะ ตาม老师ค่ะ今天星期一我们去学校。今天星期一我们去学校。今天星期一我们去学校แปลว่าวันนี้วันจันทร์พวกเราไปโรงเรียน โอเค อ่านตามเราสื่ออีกรอบนึงนะคะ今天星期几？今天星期一我们去学校。真棒เก่งมาก เรามาดูอันนี้นะคะเด็กๆ อ่านตาม老师ค่ะ明天是星期六吗？明天是星期六吗？明天是星期六吗？แปลว่าพรุ่งนี้ คือวันเสาร์ไหม แปลว่าพรุ่งนี้คือวันเสาร์ใช่ไหม真棒เรามาดูเด็กๆคนนี้ตอบว่ายังไงนะคะ เด็กๆมาอ่านตาม老师明天是星期六我和妹妹去公园。明天是星期六我和妹妹去公园แปลว่าพรุ่งนี้คือวันเสาร์ฉันกับน้องสาวไปสวนสาธารณะ โอเค ทั้งหมดอ่านตาม老师อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ明天是星期六吗？明天是星期六我和妹妹去公园。真棒อ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师星期天来我家看故事书好吗？星期天来我家看故事书好吗？星期天来我家看故事书好吗？แปลว่าวันอาทิตย์มาบ้านฉันอ่านหนังสือนิทานดีไหม อ่านตามเราชื่อนะเด็กๆ好啊我最喜欢看故事书好啊我最喜欢看故事书好啊我最喜欢看故事书แปลว่าดีค่ะ ฉันชอบอ่านหนังสือนิทานที่สุด ไม่งั้นแปลว่า ฉันชอบอ่านหนังสือนิทานมากๆ โอเค ทั้งหมดอ่านตามเราชีอีกรอบหนึ่งนะคะ星期天来我家看故事书好吗？好啊，我最喜欢看故事书。真棒เก่งมากเลย汉字书写练习ตอนนี้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่51นะคะ หน้าที่51老师มาสอนฝึกเขียนอักษรจีนนะคะ เด็กๆมาเขียนตาม老师เลยนะคะ เรามาดูคำนี้อ่านว่าหยวนหยวนหยวนคือ公园สวนสาธารณะ เรามาเขียนคำว่าหยวนนะคะเด็กๆ มาขีดที่หนึ่งชื่อว่าชู่ชู่ขีดที่สองชื่อว่าเหิงเจ๋อเหิงเจ๋อขีดที่สามชื่อว่าเหิงเหิงขีดที่สี่ชื่อว่าเหิงเหิงขีดที่ห้าชื่อว่าเพียเพียขีดที่หกชื่อว่าชู่วานโกชู่วานโกขีดที่เจ็ดชื่อว่าเหิงเหิง真棒老师เขียนเสร็จแล้วนะคะคำว่าหยวนเด็กๆมาเขียนรอบหนึ่งตาม老师นะคะชู่เหิงเจ๋อเหิงเหิงเพียชู่วานโกเหิง真棒คำว่าหยวนเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูคำว่า看看แปลว่ามองโอเคอ่านตามเราชนะคะเด็กๆ看看มาเขียนตามเราชื่อเลยมีกี่ขีดนะคะ一二三四五六七八九เก้าขีดเลยเยอะนิดหน่อยไม่เป็นไรค่อยๆเขียนนะคะเด็กๆมาเขียนตามเราชื่อเลยขีดที่หนึ่งนะคะเพีย 撇ขีดที่สอง横横ขีดที่สาม横横ขีดที่สี่撇撇ขีดที่ห้า竖竖ขีดที่หก横折横折ขีดที่เจ็ด横横ขีดที่แปด横横ขีดที่เก้า横横真棒เก่งมากเลยคำว่าข้านเขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเรามาเขียนอีกรอบนึงตามเหล่าชื่อนะคะเด็กๆ撇横横撇竖横折横横横真棒作业การบ้านนะคะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่34เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่34เราซื้อสั่งการบ้านเลยนะคะ34เปิดยังเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่34นะคะอันนี้ดูรูปภาพแล้วก็เลือกคำตอบมาเติมลงในช่องว่างนะคะอย่างเช่น Monday วันจันทร์คือ星期一ใช่ไหมแล้วก็เด็กๆไปเติมลงมาเขียนตัวจีนนะคะอยู่นี้เติมลงมานะคะเหลือ1 2 3 4 5 6เหลือ6คำนะคะเด็กๆเติมคำลงมานะคะเขียนเสร็จแล้วเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เหล่าชื่อนะคะเด็กๆวันนี้เรียนถึงนี้นะคะเจอกันครั้งหน้าค่ะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ同学们再见。